สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.2 นะคะ วันนี้ครูจะมีข้อสอบ Unit Test ให้ดู แต่ครูจะไม่บอกนะว่าอันไหนตอบอะไรนะคะ เพราะงั้นนักเรียนต้องหาคำตอบเอง แต่อันนี้คือข้อสอบที่นักเรียนจะต้องได้สอบแน่ๆ มีทั้งหมด 10 ข้อนะคะ การเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีมีผลมาจากข้อใดมากที่สุด ข้อ 1 การตอบสนองความต้องการของมนุษย์ ได้ยินบ่อยๆหรือเปล่า ความเปลี่ยนแปลงของสังคม การพัฒนาทางสติปัญญาของมนุษย์ หรือพื้นฐานความรู้ของมนุษย์ อันไหนคะ ต่อมาข้อ 2 ครูจะไปไวๆนะ วิดีโอจะได้ไม่เยินเยอะ ข้อใดเป็นการใช้เทคโนโลยีทางการศึกษา ข้อ 1 การสร้างหุ่นยนต์กู้ชีพ เกี่ยวไหมการศึกษา ข้อ 2 การศึกษาผ่านดาวเทียม เกี่ยวไหมเกี่ยวมากๆครูว่าอันเนี้ย ข้อ 3 การพัฒนายานไร้คนขับ มันเกี่ยวไหมเกี่ยวกับการศึกษาหรือเปล่า หรือ 4 การพัฒนาเชื้อเพลิงจากสิ่งมีชีวิต อันไหนนักเรียนก็ดูเอา อันไหนเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ย โจทย์เขาบอกอยู่เนี่ยว่าเกี่ยวกับการศึกษา ต่อมาข้อที่ 3 ให้นักเรียนดูภาพนะคะ จากรูปที่กำหนดให้เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีด้านใด ข้อ 1 พลังงาน ข้อ 2 การสื่อสาร ข้อ 3 อุตสาหกรรม ข้อ 4 การศึกษา เอาดูเอา อันเนี้ยโทรศัพท์นะเนี่ย อันเนี้ยรูปแรกเนี่ยโทรศัพท์แต่เป็นโทรศัพท์โบราณ ครูเกิดมาครูก็ไม่เคยเจอหรอก เคยเห็นแต่ในทีวีเฉยๆ เอาหูใส่ตรงรูตรงเนี้ย ต่อมา ข้อที่ 4 เอ้ย ข้อ 3 สิเนาะ หรือข้อ 4 ข้อ 4 จากข้อ 3 การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมีวัตถุประสงค์ตามข้อใด จากข้อ 3 ก็คือจากโทรศัพท์รุ่นโบราณกับโทรศัพท์รุ่นใหม่เนี่ยนะคะ การเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมีวัตถุประสงค์ตามข้อใด เพราะอะไรทำไมถึงต้องเปลี่ยนจากอีไม้กระบองนั้นมาเป็นโทรศัพท์รุ่นใหม่ ข้อ 1 เพื่อการค้นหาความรู้เพิ่มเติม 2 เพื่อการค้าขายสินค้าทางออนไลน์สะดวกมากยิ่งขึ้น 3 เพื่อให้การติดต่อสื่อสารสะดวกรวดเร็วและถูกต้อง 4 เพื่อสร้างความปลอดภัยต่อข้อมูลข่าวสารหรือข้อมูลการสื่อสารนะคะ นักเรียน อันไหนมันถูกหมดเลยเนี่ย 4 ข้อเนี่ย 4 ข้อนี้ถูกหมดเลย แต่อันไหนนักเรียนว่ามันค่อนข้างที่จะตรงประเด็นมากที่สุดนะคะ มันเปลี่ยนจากโทรศัพท์รุ่นเก่ามาเป็นรุ่นใหม่เนี่ย อันไหนมันตรงประเด็นมากที่สุดนะคะ โทรศัพท์โดยเริ่มแรกของมันคือการไว้ใช้โทรหากันติดต่อสื่อสาร เพราะงั้นอะไรที่สำคัญที่สุดดูเอานะคะ ต่อมาข้อที่ 5 การข้อใดไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ เน้นๆ ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในการพัฒนายานยนต์ไร้คนขับ ที่จะถูกนำมาใช้ด้านคมนาคมในอนาคต ข้อ 1 ไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงนะ ข้อ 1 ลดอุบัติเหตุบนท้องถนน ข้อ 2 ลดปัญหาการจราจรติดขัด ข้อ 3 การใช้เชื้อเพลิงพลังงานมากขึ้น ข้อ 4 ผลกระทบกับบริษัทประกันภัยรถยนต์ นักเรียนเคยดูคลิปไหมที่ครูเคยให้ดูอะที่หุ่นยนต์ รถยนต์ไร้คนขับอะมันขับโดยที่ไม่ต้องมีคน control เลย คนขับนะนั่งหลังได้เลยนะคะ มันเซ็นเซอร์รอบทิศทางเลย ใกล้กับอะไรมันก็จะบอกเลยว่าใกล้กับอะไรระยะห่างเท่าไหร่ มองเห็นคนข้างหน้าเนี่ยอยู่กี่เมตร มันจะเบรกค่อยๆเบรกค่อยๆเบรกไป ไม่ต้องขับหลับได้เลยนะคะ หาที่จอดก็ไม่ต้องหาเดี๋ยวมันหาของมันเอง มันสกรีนหาที่จอดเองหาปั๊มเองอะไรเอง คือทุกอย่างอัตโนมัติมากนะคะ BMW ซีรีส์เท่าไหร่ไม่รู้คุณจำไม่ได้แต่วางขายที่เยอรมันตั้งแต่ปีที่ 2000 แล้ว 2020 แล้วนะคะ ก็คือขายมาแล้วปีหนึ่งแหละเนี่ยตอนเนี้ยนะคะ สามารถถ้าสมมติเราลืมรถเนี่ย เราสามารถใช้แอปพลิเคชันในมือถือเราเรียกรถให้มาหาเราได้ด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะอัตโนมัติมากหลับได้เลย มันกำหนดได้เลยว่าควรจะเร่งควรจะแซงควรจะเท่าไหร่ได้หมด ต่อมาข้อที่ 6 การพูดคุยผ่าน Facebook อินเทอร์เน็ตระหว่างประเทศเป็นเทคโนโลยีด้านใด พูดคุย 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 เป็นเทคโนโลยีด้านใดอ่ะดู 1 สื่อสาร 2 การศึกษา 3 เศรษฐกิจ 4 สิ่งแวดล้อม ง่ายมาก ได้เต็มแน่ๆข้อจากข้อ 6 จากข้อเมื่อกี้ ข้อใดคือผลกระทบทางด้านลบที่คาดว่าจะเกิดขึ้น 1 เกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมมาด้านลบหรือเปล่า แลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมเนี่ย 2 อาจทำให้มีมิจฉาชีพหลอกลวง อันนี้ด้านลบบวก1ไว้ก่อน 3 ตอบสนองความต้องการของมนุษย์ อันนี้ไม่ใช่ด้านลบข้ามไปก่อน 4 การใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง ด้านลบ อันนี้คุยผ่านอินเทอร์เน็ตเหมือนสิ้นเปลืองยังไง สิ้นเปลืองหรือเปล่า มันมีนะคะ มันมีที่ถูกที่สุดอยู่นะคะ นักเรียนเลือกเอาเนาะ มันอาจจะถูก2ข้อแต่มันมีที่ถูกที่สุดอยู่นะคะ ต่อมาข้อที่ 8 ข้อใดหมายถึงความรับผิดชอบต่อตนเองเมื่อใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ข้อ 1 ใช้งานบัญชีผู้ใช้เฉพาะตัวเองเท่านั้น ไม่ใช่เพื่อนล็อกอินไว้เอาของเพื่อนไปแชท ไม่ได้นะคะ ข้อ 2 ไม่พยายามที่จะใช้งานบัญชีผู้อื่นนะเห็นปะ ข้อ 3 ไม่พยายามเข้าถึงเครือข่ายใดๆที่ไม่ได้รับอนุญาต เนี่ย เครือข่ายใดๆที่ไม่ได้รับอนุญาตแน่ไม่ใช่ไป เน็ตข้างบ้านแอบใช้ของเขาอะไรอย่างนี้ ข้อ 4 ไม่นำข้อมูลสารสนเทศขององค์กรไปเผยแพร่สู่คนภายนอก ข้อใดหมายถึงความรับผิดชอบต่อตนเอง ต่อตนเองนะ ต่อตนเอง อันไหนที่เกี่ยวกับเราเป็นความรับผิดชอบของเรา คลับคล้ายคลับคลาดูเอา ดูเอา ดูเอา ข้อ 9 ข้อใดไม่ใช่การรับมือจากการใช้เทคโนโลยีในโลกอินเทอร์เน็ตไม่ใช่การรับมือนะ ข้อ 1 ออกจากระบบทุกครั้งหลังการใช้งาน อันนี้เป็นการรับมือ ข้อ 2 อ่านรายละเอียดข้อตกลงก่อนการสมัคร อันนี้ก็เป็นการรับมือ ข้อ 3 ติดตั้งโปรแกรมในการกีดกันเว็บไซต์ที่แปลกปลอม อันนี้ก็เป็นการรับมือ ระบุชื่อที่อยู่เบอร์โทรเมื่อทำการสมัครเข้าใช้งาน นั่นน่ะดูเอานะคะ ครูไม่บอกนะว่าไหนถูกดูเอา ข้อ 10 ข้อใดเป็นการสื่อสารที่อยู่ในยุคสมัยของการพัฒนาการสื่อสารข้อมูลยุคเดียวกันทั้งหมดเลย โทรศัพท์ดาวเทียมโทรเลขอันไหนอยู่ยุคเดียวกันทั้งหมดเลย ส่งจดหมายโทรเลขวิทยุยุค 90 หรือเปล่านะสัญลักษณ์บนผนังถ้ำนกพิราบสื่อสารวิทยุสื่อสารมันก็จะมีแปลกๆอยู่อันนึงนะคะ เพราะงั้นมันก็ไม่เข้าพวกกัน ข้อ 4 โทรศัพท์มือถือประชุมผ่านวิดีโอและวิทยุมันก็แปลกๆอยู่อันนึง มันจะมีอันนึงที่ถูกนะคะข้อนี้นักเรียนดูเอา หมดแล้วมีแค่ 10 ข้อนะคะ เพราะถ้าคนไหนดูน่าจะได้เต็มจริงๆ ครูแทบจะไม่ได้บอกข้อสอบแล้วนะครูแทบจะเฉลยไปแล้วนะคะ ดูเอาเนาะ